ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาอันนี้ให้พี่แบงค์นะครับเพราะว่าพี่แบงค์เขาจะให้ของใหม่ก็คือของ King Deck นะครับใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นของ King Deck เดี๋ยวพี่แบงค์เขาจะขอ arm ตัวนี้ไปเพราะว่ารถแกเขาจะไล่เบานะคันนู้นเขาบอกว่าต้องสุดไอ้จ๊อบมึงเห็นโคตรไหม กูอยากจะฟาดเจ้าของมากเลย
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่เฟรมแล้วนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับพี่แน่สายยอดแล้วทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับน้องๆวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตน้องดีมกันอีกแล้วนะครับผมน้องดีมได้ชื่อแล้วนะเว้ยจ๊อบ
ชื่ออะไรวะ
ชื่อน้องฟ้าครึม <laughs> ผมเห็นน้องๆนะเมนกันบ้างเลยว่าส่วนมากจะมีน้องแพนด้าน้องฟ้าใสน้องอะไรนะน้องบลูบูวี่บูเลอร์อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมกะว่าจะตั้งชื่อน้องแพนด้าแหละแต่คิดไปคิดมาแล้วแบบว่าถ้าตั้งแล้วมันไม่ตรงลักษณะไอ้ลักษณะกับรถอะไรประมาณนี้มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่บางคนบอกว่าหนักสุดเลยนะครับก็คือตั้งชื่อน้องยำน้องยำแหละน้องยำยำอย่างเงี้ยมันก็แบบว่ามึงไปกดดันรถมันมากหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นน้องฟ้าครึ้มนะครับส่วนไอ้นี่ก็อะไรนะพี่บักอะไรนะ
งูเขียวงูเขียว
บักงูเขียวนะครับแล้วก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกเราจะมาอัปเดตของแต่งให้น้องดีมกันก็คือหนึ่งเลยนะครับน้องๆเห็นไหมนี่อันนี้นะครับผมเป็นล้อของเป็นล้อสตรองนะครับที่พี่แบงค์เขาเอาให้ผมก็ได้ทำการเอาล้อไปขึ้นแล้วนะครับผมก็ขึ้นเป็นของล้อสตรองส่วนยางเป็นยางอีทไมดัสนะครับผม200หน้าหลังนะบางคนบอกว่าพี่ใส่200อีกแล้วเหรอก็น้องๆคิดถึงน้ำหนักพี่ด้วยนะเพราะว่าถ้าใส่ยางเล็กถามยางเล็กมันขับได้ไหมมันก็ล่อนน่ะผมเคยขับอีเขียวแล้วล่อนนะครับมันเล็กเกินนะและส่วนจาน
อ่ะกินน้ำก่อน
ก็เป็นจานธรรมดา
มึงพูดเหนื่อยไหมกินน้ำก่อนใจเย็น
น้ำอะไรนี่
กูใส่ยาไทย อ่ะ
ไอ้โทนี่
ไอ้หน้าหี
นั่นแหละครับทุกคน <laughs> โอเคก็จานเป็นจานเดิมนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตรงนี้นะครับเป็นปั๊มปักข้าง
เบมโบ้นั่นแหละเบมโบ้นั่นแหละ
เป็นไง แดมโบ้เหรอ
มันคือเบมโบ้เนี่ยตาเบมโบ้ไปยิงแม่งเลยสัตว์
เอาเหรอ ก็คือปักข้างนะครับผมวันนี้ก็ได้มาในราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็นี่ฐานดำข้างบนนะครับจัดมาแล้วนี่จัดมาคู่กันเลยเป็นชุดนะครับส่วนสายเสยก็อยู่ในนั้นบางคนอาจจะดูคลิปพี่แบงค์แล้วนะครับผมว่าสายเป็นสายไงก็เป็นสายของสายเอิญใช่ไหมพี่
ใช่
ว่าส่วนมากเราก็นิยมใส่ปักข้างเนี่ยเพราะว่ารถอ่ะคือกะว่าจะไม่ต้องทำสุดอะไรเท่าไหร่ไม่ถึงกับว่าใส่พวกลอสซี่อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าพวกลอสซี่ต้องใส่แบบพวกรถแบบพวกแอ็กมงเอ็กแม็กเนาะพี่แบงค์เนาะ
ใช่
ประมาณนั้นนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาอันนี้ให้พี่แบงค์นะครับเพราะว่าพี่แบงค์เขาจะให้ของใหม่ก็คือของ King Deck นะครับใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นของ King Deck เดี๋ยวพี่แบงค์เขาจะขอ arm ตัวนี้ไปเพราะว่ารถแกเขาจะไล่เบานะคันนู้นเขาบอกว่าต้องสุดคันนี้ก็ต้องสุดเหมือนกันแต่รอของก่อนนะแล้วก็ส่วนเรื่องบางคนถามว่าพี่ใส่สเตอร์อะไรเครื่อง 53 จริงไหมก็สเตอร์นะครับใส่15 27 แล้วก็ส่วนเครื่องก็เป็นสเต็ป53นะครับไม่ชักประเก็นไม่หมกไม่มีหมกเม้นทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นทำโดยช่างแบงค์อินฟินิตี้ขอนแก่นนะครับ กูหาชื่อไอ้เหี้ยทุกคนครับทุกคนลองตั้งชื่อให้พี่แบงค์หน่อยได้ไหมแบบว่าตั้งชื่อเป็นเอกลักษณ์แบบว่าช่างแบงค์อะไรอย่างเงี้ยช่างแบงค์ขอนแก่นมันก็แบบมันจะไปซ้ำกับใครไหมพี่
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเหรอหรือว่าน้องๆมีคำคมอะไรที่แบบว่าช่างแบงค์อินตี้ช่างแบงค์สายซิ่งอะไรเงี้ยก็ลองบอกกันได้นะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะ <laughs> โอเคแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็ไม่อยากจะดราม่าหรอกนะเพราะว่ารถคันนี้จริงๆแล้วมันก็อย่างที่บอกว่ามันชนมานะครับคือชนจนโชคเบี้ยวแต่ว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นวันนี้เราจะมามองเห็นดูนี่ก็คือวันนี้นะครับเราจะมาประกอบรถเอาจริงเลยครับคือวันนี้เราจะมาประกอบรถคันนี้ให้มันเสร็จในคลิปนี้เลยนะแต่ว่าเราติดปัญหาเรื่องนึงไอ้จ๊อบดูมึงสังเกตล้อหน้านะทุกคนสังเกตล้อหน้านะครับคือล้อหน้าเนี่ยปกติบอกว่าพี่ตั้งตรงหรือเปล่าคือเอาจริงแล้วอ่ะมันตรงไว้ทุกคนเล็งสวนตรงนี้นะดูตรงนี้ตรงนี้นะนี่แล้วดูล้อเบี้ยวไอ้จ๊อบ บางคนตรงล้อเบี้ยวล้อมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยจ๊อบมึงดูฝั่งนี้นี่ถ้าดูอย่างนี้รู้เลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยดูดิทุกคนดูดิครับไอ้สัสเจออีกแล้วก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปการเปลี่ยนแผงคอให้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพี่แบงค์จะเป็นคนเปลี่ยนให้อีกแล้ว ใช่ไหมพี่ชาย
จะทำให้
นี่ทุกคนไอซิปอยากให้ดูนะครับคือก็เวลาซื้อรถไม่อยากให้โดนแต่ผมดูไอ้จ๊อบมึงเห็นโคตรไหม กูอยากจะฟาดเจ้าของมากเลยก็คือโช้คเนี่ยมันคดนะครับมันก็เลยทำให้ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแผงคอข้างล่างครับมันเบี้ยวนะครับมันทำให้ล้อผมไม่ตรงซึ่งวันนี้ก็เลยกะว่าจะมาเปลี่ยนคันนี้ให้มันเสร็จแล้วก็จะ run-in ให้ฟังด้วยตอนนี้ run-in ได้ยังพี่หรือว่าเราประกอบเสร็จทีเดียวแล้ว run-in ขี่เล่นๆตรงนี้เลย
เดี๋ยวรอไล่ฝาใหม่ก่อน
อ๋อไล่ฝาใหม่ใช่ไหมโอเค
กำลังอัดมันเกิน
งั้นเอางี้งั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะครับไปซื้ออันนี้ก่อนมาเปลี่ยนเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าคันนี้เสร็จสมบูรณ์จะสวยแค่ไหนไปอัดคลิปอีกอุ้ยทุกคนก็เซ็งพอสมควรนะครับผมก็คือตอนนี้เราอ่ะได้ทำการถอดแล้วนะตอนแรกกะว่าจะอัดคลิปก็คือว่ามันลำบากใช่ไหมพี่คือแบบมันต้องตอกนู่นตอกนี่เนี่ยดูดิผมได้แผลมาเนี่ยแดงแพทเลยข้างในเนี่ยแล้วก็ไอซิปก็ได้แผลเหมือนกันแลกมากับว่าอะไรชิ้นเนี้ยดูดิทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกนะครับพี่ได้ทำการซื้อตัวนี้มาใหม่นะครับก็คือมาเปลี่ยนทุกคนเห็นไหมสังเกตดูดีๆนะครับคือผมเอาเทียบนะมัน จะงอเข้าใจไหมจ๊อบแบบอย่างเงี้ยแอนน่ะแล้วมันทำให้แบบว่าไอ้บางคนผมว่าขูดแล้วก็ล้อผมไม่ตรงแต่ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วก็คือให้มันตรงกว่าเดิม อาจจะมีเสียงฝนก็ต้องทนหน่อยนะครับทุกคนนี่มาดูศูนย์หน้าตรงเป๊ะ นี่ตรงเป๊ะครับส่วนวันนี้ อาจจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับเพราะว่าเราเสียเวลากับการตอกไอ้ตัวนี้ไปเยอะเดี๋ยววันนี้พี่แบงค์เราจะมาสตาร์ทเครื่องครั้งแรกให้ฟัง
ติดโคตรง่าย
ติดง่ายจังอ่ะ
ติดเลย
โอ้ยกำลังอัดดีไหมเนี่ย
ดี
ดีเลยอ่ะ จัดไปสักหนึ่ง step นะ เย็ด เย็ดแจ๋มอ่ะ
ลูกเราปะ
อะไรนะ
ลูกนอนปะ
ไม่นอนนอนเล่น โอเคก็อันนี้นะครับผมก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อย เครื่องเราก็เสร็จของแต่งให้ น้องฟ้าครึ้มก็เสร็จหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปทำการกึงบูธนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตฉบับเต็มก็คือว่าหลังเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊อบเพราะว่าวันนี้ได้ข่าวว่าพี่แบงก์ก็ทำอะไรนะพี่ฟีโน่ใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่เสร็จเหมือนกันก็คือว่ามันเสียเวลาเยอะครับทุกคนก็เลยได้ประมาณนี้ก็เอาเป็นว่าเหมือนกับว่า เสร็จไปประมาณ 60% นะครับก็เดี๋ยวเรา <laughs> เป็นรอยหมด ลูกละ โอ้ยไม่ดีโอเคก็อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตน้องฟ้าครึ้มนะครับผมเราก็ได้ชื่อแล้วแล้วก็ได้อะไรอะไรครบแล้วก็เหลือแค่ว่าเดี๋ยวจะเอาประกอบให้หมดเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นรีวิวฉบับเต็มของน้องฟ้าครึ้มนะครับทุกคนนะและส่วนบักงูเขียวก็ใกล้เสร็จแล้วคือตอนนี้เหลืออะไรบ้างพี่งูเขียวพี่เนี่ย
เหลืออะไรเหลืออะไรเก็บภายนอกแล้วออกไปวิ่งได้เลย
อ๋อก็คือพร้อมวิ่งกับผมแล้วใช่ไหมโอเคก็ตามนั้นก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับผมช่องพี่แบงค์ด้วยแล้วก็ช่องพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามวินสกรธนะแล้วก็ Facebook ที่โยนขุนจันทร์แล้วก็ชื่อไอ้จ๊อบพ่อค้าซิปด้วยนะครับทุกคนนะก็สำหรับวันนี้ see you again goodbye ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับผม goodbye bye bye จุ๊บจุ๊บ
Guy, life hoy es fiesta.
ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย เมาคีดังครับเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้า